ครับผม สวัสดีครับผม ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ พบกับบรรยากาศฝนตกรินนะครับ อันนี้นะครับพ่อค้าบ่ปรารถนา พ่อค้าบ่มักนะครับผม สำหรับฝนตกครับทุกคน นี้ครับ เบิ่งนะครับผม ฟ้ามืดมาเลยนะครับ นี่ตกรินแจะๆ อยู่ครับทุกคนเอ้ยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ จักสิได้ขายบ่ได้ขายนะครับ แต่ว่าชีวิตพ่อค้านะครับ เฮาก็สู้คือเก่านะครับ สำหรับพ่อค้านะครับ ฝนตกฝนลงพอเปิดได้เปิดนะครับ ผมจัดไปนะครับ ลุยจัดของกันครับ เปิดสปอตไปนะครับ โฆษณาไป ขายของไปกันครับ ได้หน่อยได้หลายบ่ว่า ขอแต่ได้ขายนะครับผม จัดของก็เริ่มใกล้จะแล้วแน่แล้วนะครับ นี่ไป 80% นะครับ ฝนก็ยังตกอยู่ครับทุกคนเอ้ย เป็นจังใดนะครับ เปิดผ้าแล้วนะครับผม จะเซาให้ผมบ่มื้อนี้นะครับ นี่นะครับ ย้ายกันออกมา 80% กันแล้วทีเดียวนะครับผม นี่นะครับผม มาแล้วนะครับ ลูกค้าผู้แรกของผมนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ออกมานะครับ ขนาดฝนตกนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ยังออกมาซื้อคือเก่าครับ นี่ขี่ซาเล้งกางคันฮ่มมานะครับ บ่เป็นหยังเพิ่นว่านะครับ ฝนจะตกแม่ใหญ่ก็มีคันฮ่ม มีเสื้อกันฝนนะครับ มีรถขี่ออกมาถึงจะไกลจะเละ ก็ออกมาซื้อซอยลูกซอยหลานคือเก่า ขอบคุณทุกคนนะครับ มื้อนี้เกินคาดนะครับ สำหรับยอดขายมื้อนี้นะครับ ขนาดว่าฝนตกนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับยอดขายมื้อนี้ ฝนตกฝนลงก็บ่ลืมพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขอบคุณครับ สำหรับลูกค้าทุกคน แม่ใหญ่จัดกะละมังไป 1,000 บาทครับผม